นะครับ
ไปคุมงาน
แรกๆอ้วนๆไปถึงทำไปทำมาทำไมผอมๆดำๆด้วย
ไปคุมเขาทุบสมัยก่อนโรงหนังมันจะเป็นชั้นต้องไปทุบ step ออกโรงหนังสมัยก่อน แล้วก็ทำเป็นห้าง <laughs> ไปอยู่โรงแรมหลายเดือน อ่า
อะไรอะไรอันนะ
เกียวอัน
เกียวอันไปอยู่เป็นเดือนเลย
หลายเดือน
ไปอยู่เป็นเดือนเลย แต่ยังไงก็ตามก็ความภูมิใจของเราคือทำแล้วมันสำเร็จแล้วถึงว่าตามหลังจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ทำแล้วมันสำเร็จแล้วขายดีในที่สุดมันก็จะมีคู่แข่งอีก <laughs> มันไม่ใช่ทุกอย่างไม่ใช่ทุกอย่างดีก็แปลว่าดีเลยนะ ทำแค่ปีสองปีใช่ไหม ไอ้อะไรนิวเวอร์จากที่กรุงเทพเขาเห็นทวีกิจเล็กๆมาจากบุรีรัมย์ไอ้
นิวเวิลด์กรุงเทพ
มาจากไอ้เมืองที่ไม่มีใครรู้จักมาเปิดห้างเขาก็ไม่ยอมไงเขามีน้องชายอยู่ที่สระบุรีเลยสองพี่น้องร่วมกันมาเปิด ใหญ่ของเราเปิดเท่าไหร่ไม่กี่พันตารางเมตรแต่สองชั้น
สองพัน
2,000 กว่าตารางเมตรเขามาเปิดเป็นหมื่นตารางเมตร อ๋อไอ้เจ้าของที่เขามาบอกผมบอกว่าอ่ะเนี่ยเขานิวอะไรนิวเวอร์เขาเปิดเป็นหมื่นตารางเมตรนะ เราก็เฉยๆไว้หมื่นตารางเมตรก็หมื่นตารางเมตรเราก็จะหาวิธีแก้ยังไงก็คอยดูอีกนะครับ แต่ โอ้มันยาวเหมือนกันนะจะย่อไง <laughs> ขอย่อๆแล้วกันนะครับ คือเปิดเขาเปิดหนึ่งตารางเมตรคือตอนนั้นของเราผมก็ยังหนุ่มอยู่นะคิดว่าตัวเองยังไม่ได้แก่ตอนนี้แก่แล้วตอนนั้นยังหนุ่มอยู่ว่า เขายังไงแล้วแต่ฟันต่อฟันตาต่อตาเขาว่างั้นนะ ไอ้คำนี้ผมเอามาจากวอลมาร์ทนะวอลมาร์ทตอนนั้นเขาไปสู้กับ เคมาร์ทแล้วว่าเอาในเมื่อเป็นอย่างนี้ต้องฟันต่อฟันตาต่อตาต้องสู้อย่างนี้นะครับเราก็เลยใช้อย่างนี้กลยุทธ์อันนี้สู้กับเขา เขาเปิด ของเรามันมีแล้ว เขาไปเปิดอยู่ที่หลังตึกแถว ซึ่งข้างหน้ามันมีนิดเดียวนั่นเอง ถ้าเราไม่ได้ไปทำใหม่ เราก็สู้เขาได้แต่ถึงแม้ว่าถูกเขาแย่งไปก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนั้นมันยังหนุ่มอยู่ถ้าตอนนี้ถ้าอายุมากขึ้นคงไม่ทำแล้วล่ะ ถ้าหากว่า เราไม่ทำนะเรายังขายที่เก่าเราทำให้ดีๆนะนิวเวอร์เราเดี๋ยวก็คือเพราะว่าเขาที่จอดรถไม่ดีนะ ได้อยู่ด้านหลังด้วยถึงไม่ใหญ่ก็ตามนะ เขาก็ค่อยๆแผ่วลงไป แต่เราไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้การที่ไม่ยอมแพ้ของผมนะตอนจริงๆแล้วตัวเองไม่รู้นะตอนหลังนี้ผมมาที่นี่ ตอนเร็วๆนี้คงไม่นานเนี่ย
อ่ะย่อจาก Buriram
ของนวนครก็คล้ายๆกัน2ชั้นแล้วก็ขายสินค้าราคาถูกนะครับก็ทำใหญ่ๆไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี้เขาแต่ละห้างเขาก็ทำหลายๆชั้นไม่ว่าจะเป็นสระบุรีที่เราไปเปิดก็ทำหลายๆชั้นไม่ว่าจะเป็นหน้าอำเภอของเราก็หลายๆชั้นนะฮะตอนนี้เขานิยมใช้แบบชั้นเดียวเรามาเปิดตรงที่บุรีรัมย์ตรงนี้ ปี39ใช่ไหม ปิดเปิด39ใช่ไหม
40 40
40ปลายปี39หรือปลายปี 40 อ๋อเราปิดปี41ใช่ไหม
ปลายปี 40 ใช่
ครับ คือ นี่เป็นบทเรียนที่ สำคัญที่สุดนะฮะ ปี40วันที่1เดือนตุลาคมเราเปิดที่บุรีรัมย์ของนวนครเปิดไป ไม่รู้จะว่ายังไงดี เราต้องตำหนิตัวเองมากๆว่าเราไปตาม มากเกินไปตามกระแสมากเกินไปไปจ้างมืออาชีพ จ้างมืออาชีพ จ้างมืออาชีพเป็นเขมรมาเป็น หัวหน้าของคุณหุยที่นั่งอยู่นี้ นะ
ไม่
ขอพูดนิดนึงไม่เป็นไร
ไม่ใช่เขมร
พูดนะ สูง เดือนอาทิตย์หนึ่งมาครั้งเดียวใช่ไหมปีเดือนหนึ่งก็ต้อง100,000อ่ะแล้วก็ คอมพิวเตอร์เอ่ยหัวหน้าแผนกบัญชีแผนกแต่ละคนก็อย่างน้อย 80,000 70,000 บางคนก็100,000ยังไม่เปิดก็เสียเฉพาะนี่เยอะไปเยอะแยะแล้ว นะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ผู้ที่ปรึกษาเขาแนะนำเราต้อง IBM คืออะไรพวกคอมพิวเตอร์ IBM ที่ราคาแพงที่สุดจ้างเขา ไปต้องไปซื้อคอมพิวเตอร์อย่างนี้เวลาติดป้ายพวกเราเคยเห็นใช่ไหม V Mart เป็นตัวหนังสือตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยถูกปิดไป ทางสถานบันการเงินเขาก็ไม่สามารถจะ เอาเงินมาชำระได้ เราเลยมีความจำเป็นที่ขายของขายได้ขายดีเงินทุกบาททุกตังค์ที่มาเราก็ต้องไปใช้ผิดประเภทซึ่งไปชำระให้กับพวกนี้ ตอนนี้ไม่ได้ชำระ ให้ซัพพลายเออร์ตรงซัพพลายเออร์ก็ ก็ตัดสินค้านี่เป็นเรื่องธรรมดามีบางเจ้าที่เขายังส่งให้เพราะว่าเขายัง เห็นใจว่าเราอะตลอดระยะเวลามาเราก็ตรงไปตรงมาแต่มีเจอปัญหาอย่างนี้ แล้วตอนนี้สินค้าก็แล้วโดยเฉพาะอีกอันหนึ่งสำคัญที่สุดก็เหมือนเลือดไม่ไหลไม่หยุดก็คือ พวกเราทราบไหมเลือดไหลไม่หยุดคุณช่วยตอบหน่อยสิ เลือด เพราะว่าเราไม่มีของขายก็มีเงินเข้าแล้วเลือดยังไหลไม่หยุดอ่ะมันมาจากไหนรู้ไหม เลือดมันไหลอ่ะ คือ หยุดเลือด ผมได้ปรึกษาแล้วผมตัดสินใจว่าเราต้องยิ่งปิดเร็วก็ต้องยิ่งดีไม่งั้นเลือดมันไหลไม่หยุดทวีกิจ2หน้าอำเภอก็จะไปไม่ได้ด้วยมันจะพัวพันตอนนี้เราทวีกิจ2ก็ยังมีอยู่นะพัวพันผมเลยตัดสินใจว่าต้องรีบปิด แต่ปิดแล้วเราว่าปิดแล้วเราเสียใจไหมเราเสียใจ ลูกค้าถามว่าทำไมเฮียทำไมถึงปิดเร็วแท้ปิดทำไม ผมว่าผมก็ขอเวลามาปรับปรุงหน่อยนึงว่าไปปรับปรุงอะไรยังสวยๆอยู่นะผมก็ตอบไม่ออกแต่ในใจเราคิดว่าสักวันหนึ่งผมต้องยืนขึ้นมาใหม่ สักวันหนึ่งนะเพราะว่า อันนี้ขอให้มันผ่านไป นะเลือดถ้าเราห้ามเลือดอยู่ได้ ยังไงมันก็ก้าวต่อไปได้นะครับเลยที่มาของที่ปิดวีมาร์ทนะครับ แล้วต่อตอนนี้ต่อแล้ว สับสนหรือเปล่า <laughs> มีอะไรด้วย
<laughs> ก็ปิดแล้วเป็นยังไงต่อ
อ๋อ โอเค ก็เดี๋ยวนะครับ ในเมื่อปิดแล้วที่นี่มันก็เหลือแต่ KFC อย่างเดียว
อืม
KFC เขาเซ็นสัญญากับเรา นานใช่ไหมหลายปีเพราะฉะนั้นเขายืนหยัดถึงแม้ว่าวีมาร์ทปิดเขาก็จะอยู่ก็ยังมีลูกค้ามาซื้อ KFC นะครับแล้วที่นี่เรามาเปลี่ยนเป็นโกดังเก็บของโกดังเก็บของ โกดังเก็บของแล้วก็ก่อนที่ปิดเราไม่ใช่ปิดเฉยๆนะธรรมดานี้ธุรกิจทั่วๆไปใครแล้วแต่เจอวิกฤตเจอมีปัญหาปุ๊บเขาก็ไม่เจอซัพพลายเออร์แต่ผมเองตรงกันข้ามผมกับลูกๆก็ ขับรถไปตระเวนหาบริษัททุกบริษัทไปแล้วก็จดหมายไปแจ้งบริษัททุกบริษัทว่าเรามีความจำเป็นต้องปิดชั่วคราวแต่ตอนนี้ หนี้ทุกบาททุกสตางค์ของที่วีมาร์ทค้างทวีกิจหน้าอำเภอจะรับผิดชอบจ่ายให้หมดทุกๆบาททุกสตางค์นะและแล้วเราก็ไปหากับเขาแล้วก็คุยกับเขาบอกว่าขอแขวนหนี้ไว้ก่อนขอให้เขาส่งของให้เราเพื่อที่ให้เรามีตัวเลขขึ้นหน่อยหนึ่งแต่เราจะขอผ่อนเป็นเดือนเป็นเดือนนะหลายๆบริษัทเขาก็ ประทับใจกับการกระทำของเราอย่างนี้เขาเชื่อใจแล้วก็เริ่มส่งของให้เรานะ แล้วตอนนี้ต่อมาก็คือการหมุนเวียนเงินเราก็ไม่พอ นะ มันก็มีความจำเป็นต้องไปกู้เงินนอกระบบ ผมเองตลอดระยะเวลามาทำธุรกิจมาก็ไม่เคยไปขายเช็คหรือไปกู้เงินนอกระบบแม้แต่ครั้งเดียวแต่มีความจำเป็นต้องไปกู้ครั้งเดียวแล้วก็เข็ดเลยนะ ผมไปกู้500,000แต่กู้บุรีรัมย์เขาไม่ให้กู้หรอกเขารู้ว่าวีมาร์ทปิดแล้ว เขาไม่กู้หลายคนเขามีเงินมีทองแต่ไม่กล้าไปกู้เองนะฝากเขาไปกู้อ๋อ ของวีมาร์ทเลยไม่เขาไม่ให้กู้ <laughs> พูดแล้วอายเขาจริงๆเลย แค่แสนสองแสนก็ยังไม่ได้เลยเงินไปให้เขาดูก่อนว่ามันครบถ้วนจริงไหมถ้าครบถ้วนจริงถึงจะให้กู้ต่อโอ้ยบอกว่าเราไม่เคยเจออย่างนี้เลยเราทำไมต้องไปกู้กับเขาอย่างนี้ เลยตอนนี้กดดันมากๆกดดันมากๆนะฮะผมเอง ขอเล่านิดนึงนะฮะ ว่ามีผมเองรู้สึกกลุ้มใจมากในช่วงนั้นก็เขาก็ลือบอกว่าอาเฮียทวีกิจกินยาตายแล้วเขารับไม่ได้ นะเขาก็ลือกันจริงๆด้วย แล้วไอ้การที่ทำไมถึงมาอยู่ๆลืออาเฮียทวีกิจแต่ได้ยินว่าใกล้ๆกับทวีกิจไม่รู้ร้านไหนนะเขามีปัญหาอะไรไปกินยานอนหลับแล้วไปล้างท้องเลยกลายเป็นบอกว่าอาเฮียทวีกิจกินยาตายเพื่อหนีหนี้มันไม่ใช่เราไม่ได้หนีหนี้ แต่บางคนเขาได้ยินข่าวเขาไม่กล้ามาทวงหนี้แล้ว <laughs> นะครับ สิ่งที่ไม่ดีอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ โอเคแล้วก็ มีอยู่คืนหนึ่งนะฮะ ตอนนั้นยอมรับว่าผม เครียดมาก แต่ผมก็ยังดีว่าผมก็นอนสมาธิได้ผมก็นอนสมาธินะฮะพยายามทำสมาธิมีอยู่คืนหนึ่งดึกดึกดื่นผมได้ยินเสียงมีเสียงร้องไห้ มัน เหมือนกับอยู่ที่ไหนเอ๊ะ ฟังไปฟังมาตื่นขึ้นมาเอ๊ะเสียงร้องไห้มาจากไหนอ๋อที่ไหนได้เสียงร้องไห้อยู่ในเตียงเดียวกันนี่เองมันเป็นเสียงของ ภรรยาผมเขาร้องไห้เขาเสียใจว่าทำไม นะต้องเป็นอย่างนี้ครอบครัวเราทำไมตีบ่าย 3:30เราต้องหาเงินไปจ่ายไปเข้าธนาคารเงินทองอะไรเรียกสายสอดด้วยเหรอ ต้องไปขายหมดมาจ่าย
สินสอด
สินสอด สินสอด
ทอง
ต้องขายแล้วไปชำระให้กับธนาคาร โอ้ผมเองรู้สึกสะเทือนใจอย่างยิ่งเราเป็น หัวหน้าครอบครัวทำให้ คนในครอบครัวเราต้องร้องห่มร้องไห้โดยเฉพาะภรรยาร้องห่มได้ยังไงเราต้องรับผิดชอบจะทำยังไงแล้วแต่เราต้องฮึดขึ้นมาสู้นะในที่สุดเราก็ได้ไอเดียนะครึ่งหลับครึ่งตื่นนะเราก็เห็นเหมือนกับว่ามีแห่งใดแห่งหนึ่งเขากำลังจัดงานแฟร์ไปกางเต็นท์ขายของแล้วก็มีการโฟนขายขายดิบขายดีตื่นขึ้นมาอ๋ออันนี้คือความฝันความฝันอันนี้ ทำให้เรามีไอเดียจนตื่นเช้ามาก็ได้ปรึกษากับลูกสาวคนชื่อสิรินันท์นั่งอยู่นี่ด้วย นะ ลองเล่าต่อที่เล่าต่อให้ฟัง <laughs>
อ๋อ เรา
<laughs>